สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพี่น้องมื้อนี้พามากินลาบหมูกับอันอันนี้หมกไก่ใส่อัน วุ้นเส้นจ้ะพี่น้องจ้าเอาใส่จานเดียวมาเลยฝั่งฝั่งนี้จะเป็นลาบหมูค่ะพี่น้องจ้ามากินข้าวเลยได้ข้าวข้าวเหนียวห่อหน่อยมาห่อนึง ซื้อเอาได้นี่พี่น้องจ้าบ่ได้เฮ็ด ทรงสีสิเป็นหวัดอีกแล้วเฮ็ดบ่ไหวแล้วพี่น้องจ้า ทรงสีเมื่อยๆ จักผักอิหยังพี่น้องลืมชื่อออกส้มๆ สมองก็ดีดีบางเทื่อคิดออกบางเทื่อก็ลืม จะเป็นจั่งใดดอกสมอง อืม อาจารย์คะ ไป
โอเคค่ะ
เดี๋ยวโดนกล้องค่ะ หมกไก่ใส่วุ้นเส้น ไก่มีตอนนึง เหลือมีแต่วุ้นเส้นแต่ก็มักอยู่ครับวุ้นเส้นก็ได้ มักจม น้อง ให้เขากินน้ำหน่อยโอ้ข้าวติดคอ
ค่ะ ขอเข้ากล้องด้วย
ไอจังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังสอนตักลูกพี่น้องยมอย่าง
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะสวัสดีค่ะใหม่
สวัสดีค่ะ น้ำต้มด้วย
อืม
น้ำส้มสีจี๊ดจ๊าดมาก น้ำเปล่า มันคือน้ำเปล่า มันคือน้ำเปล่าจริงๆ อร่อย
ซ้ำสลับหมูพี่น้อง นุ่มหยาบมันมุน
อยากรู้มู อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ อืม อืม ไปนะ
ผักอิหยังของพี่น้องบ้านเฮาเอิ้น ลืมชื่อไหม รสชาติออกเปรี้ยวๆข้างในไหมจ้ะลืมไหม กินกับลาบแซ่บดี ลืมซื้อผักเสยมันคิดออกเป็นบางเทื่อบางเทื่อก็ลืมบางเทื่อคิดบ่ออกเลยจ้ะพี่น้องจ้า บางเทื่อมืดตึ๊บเลยคิดจั่งใดก็บ่ออก อืม สาวก็ไอไอแพ้อากาศ แพ้อากาศทั้งแม่ทั้งลูก เป็นหวัดทั้งคู่ อากาศเปลี่ยนแนวบ่ได้พี่น้องจ้า
มันเป็นอย่างโม่ อย่างโม่ มันเป็นอย่างโม่ โม่ มันเป็นหนังโม่หนังโม่
อืม
มันจะเอา มาม่า หนูมี เดียว มี เชื่อมของที่ ที่ หมาใกล้ๆอยู่ไหนหมา
เบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ